การกราบไหว้เสริมสิริมงคล บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน และในปีพุทธศักราช 2565 นี้ หนึ่งในเทพเจ้าที่คนกราบไหว้บูชากันมากขึ้น นั่นคือ ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านการขอพรเกี่ยวกับโชคลาภ ช่องคุณครู Ratwadee Samart จะมาพาทุกท่านมารู้จักว่าท่านเป็นใคร ทำไมในปีนี้ถึงมีคนกราบไหว้ท่านกันมากขึ้น และวิธีการกราบไหว้รวมถึงข้อควรระวัง สำหรับการกราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อการเสริมโชคลาภ เพิ่มความสิริมงคล เพิ่มโชคด้านการเงินและการงาน มีการเรียงลำดับดังนี้ จุดสักการะธูป9ดอก ถวายดอกกุหลาบ9ดอกพร้อมดอกดาวเรืองหมากพลู หรือผลไม้มงคล เช่น ส้ม กล้วย และสับปะรด ตั้งนะโม3จบ ระลึกถึงคุณบิดา มารดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาตลอดจนพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ บทบูชาท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะหัง สุขโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโม พุทธายะ ช่องคุณครูรัตวดีได้ทำมาแล้ว ในคลิปก่อนๆและจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ การแก้บนอย่างไรเมื่อคำขอสำเร็จ นอกจากการกราบไหว้บูชาแล้ว สิ่งที่ผู้คนนิยมทำกันคือการขอพร และบนบานกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ดังนั้น เมื่อคำขอนั้นสำเร็จเป็นจริงดั่งตั้งใจ สิ่งที่ควรจะทำคือ การกลับมาถวายปัจจัยแก่ท่าน โดยแบ่งตามประเภทของคำขอดังนี้ สำเร็จเรื่องการงาน ให้ถวายสังฆทาน1ชุด ประกอบไปด้วยรองเท้าพระ1คู่ พระพุทธรูป1องค์ อาสนะสงฆ์1ผืน และเข็มกับด้าย1ชุด สำเร็จเรื่องการเงิน ให้ถวายสังฆทาน1ชุด หรือถวายพระพุทธรูป9นิ้ว สำเร็จเรื่องความรักและครอบครัว ให้ถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท่านท้าวเวสสุวรรณ ถือศีล8ในวันที่เราเกิดและวันพระ สำเร็จเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์และปล่อยปลา ข้อควรระวังในการกราบไหว้บูชาขอพรและบนบาน 1. ต้องเป็นผู้ประพฤติตนดีไม่ผิดศีลห้า 2. ต้องไม่เป็นผู้ทำลายศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนา 3. ต้องไม่ประกอบอาชีพที่มีความทุจริตฉ้อโกง เอาเปรียบผู้อื่น 4. ต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวและไม่มีน้ำใจ หวังว่าทุกท่านจะได้รับแนวทางและหลักปฏิบัติในการกราบไหว้ เสริมโชคลาภความเป็นสิริมงคลจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ อย่างไรก็ตาม ด้วยความนิยมอย่างมากในปีนี้ การเข้าไปกราบไหว้ขอให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัย และรักษาระยะห่างระหว่างกัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ หมั่นล้างมือเพื่อรักษาสุขอนามัยของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคภัย และมีโชคลาภที่ดียิ่งขึ้นไปในทุกๆวัน เมื่อกราบไหว้ขอพรท่านแล้ว มารู้จักท่านเป็นใคร ท้าวเวสสุวรรณคือใคร ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ที่มีกายผิวพรรณและพัสตาภรณ์สีเหลืองทองจิตใจดีงาม และอุทิศตนเพื่อพิทักษ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล หน้าที่ของท้าวเวสสุวรรณ การดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องดูแลแก่ผู้นั่งสมาธิพระกรรมฐาน ขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย แก้เสนียดอัปมงคลคุณไสยต่างๆ เรียกว่าทั้งกันทั้งแก้ก็ได้หมด หากผู้ใดบูชาท่านด้วยความศรัทธา จะประสบแต่ความโชคดีมีทรัพย์ ตลอดจนพ้นภัยจากบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลาย ท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวรของอินเดียใต้ พระสัมพลของทิเบต หรือตัวเหวินเทียนหวังของจีน ทำให้ท่านเป็นเทพองค์หนึ่งที่เป็นที่เคารพนับถือในหลายๆประเทศ สิ่งหนึ่งที่หลายๆ ท่านอาจไม่ทราบคือ ท้าวเวสสุวรรณมีสององค์ได้แก่ องค์ที่หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์ ยืนถือกระบองยาว และโล่แก้วประพาน มีบริวารแสนโกฏ ทำหน้าที่รักษาความเรียบร้อย และความยุติธรรมในสวรรค์ โดยถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมากกว่า100 ปี มากกว่า100 ปี องค์ที่สอง ท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏในร่างมนุษย์ ที่เป็นชายพุงพุ้ย ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เป็นเจ้าแห่งเงินทอง ซึ่งผู้คนเชื่อว่าการบูชาจะเพิ่มโชคลาภ ทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาด จะยังไม่ค่อยมีให้เห็นกัน เนื่องจากจินตนาการไม่ออกว่าจะปั้นรูปท่านอย่างไร